สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวปากช่องนะครับ วันนี้ บ้านเราเดือดร้อน ทุกข์ยากการค้าขายในตลาดก็ ทำไม่ได้เนื่องจากโรคระบาด วันนี้ ที่ได้มีโอกาส นำอาหารแห้ง แล้วก็ ตู้แช่ เก็บอาหารสด มาถวายให้กับวัดคีรีวัน ซึ่ง เป็นโอกาส ในช่วงโรคระบาด แล้วก็ได้มาเห็น ประชาชนชาวบ้านซึ่งเดือดร้อน ได้มา ขอรับบริจาคอาหาร แห้งข้าวสาร เพื่อ ประทังชีวิต ในช่วงของการทำมาหากินไม่ได้ จากทางวัดนะครับ ในโอกาสนี้ก็ขอ เชิญชวน ชาวพี่น้องชาวอำเภอปากช่องที่มี จิตศรัทธา แล้วก็มี ความตั้งใจอยากจะทำบุญ ในช่วง เวลาที่ ประชาชนชาวปากช่องเดือดร้อนมาร่วมกันช่วยกัน ทำบุญนะครับขอบคุณครับ